สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ เห็นชอบการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการโดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมซึ่งการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในครั้งนี้ที่จัดขึ้นสืบเนื่องจากพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พ.ศ. 2551 กำหนดให้มีคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการเพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการจึงได้มีการจัดประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและหารือในประเด็นสำคัญต่างๆเพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการให้มีประสิทธิภาพต่อไป และในที่ประชุมครั้งนี้ได้มีการหารือในประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ อาทิการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านการพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ข้อเสนอในการพัฒนาและปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการและกฎหมายลำดับรองที่เกี่ยวข้องและการขอความเห็นชอบการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการเป็นต้น
ด้านการพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ
การประชุมคณะ กรรมการนะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องเรามีการแต่งตั้งอนุกรรมการนะครับเป็นเรื่องสืบเนื่องมาหนึ่งเรื่องนะครับในการทำงาน ซึ่งจะเป็นคณะอนุกรรมการคณะนี้ก็จะมีท่านรองเลขากปท.นะครับเป็นหัวหน้าคณะในการทำงานเพื่อจะ ช่วยคิดในเชิง นโยบายเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็ไปช่วยในการกลั่นกรองต่างๆในการทำงาน เพราะคณะใหญ่นี้จะประชุมประมาณ3 เดือนครั้งนะครับแต่คณะนี้จะขับเคลื่อนตลอดเวลา นะครับจะมีความ active มากกว่าในการทำงานแล้ววันนี้เราก็จะมีการ หลังที่ประชุมครั้งที่แล้วนะครับได้มอบให้ท่าน จันยุนะครับไปศึกษาซึ่งก็มีข้อเสนอมาในการดำเนินการหลายๆอย่างในมิติหนึ่งก็คือในเรื่องของ เรื่องระเบียบกฎหมายต่างๆนะครับเราก็เลยมีการตั้งอนุกรรมการนะครับโดยท่านเลขากปท.เป็นประธานนะครับมีคณะทำงานประมาณ10-20 ท่านนะครับในการดำเนินการนะครับก็คือมีหน้าที่ก็คือในการไปทบทวนระเบียบกฎหมายต่างๆในการดำเนินการแล้วก็จะมีการปรับปรุง นะครับเพื่อประโยชน์ของ คนพิการนะครับในการดำเนินการนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ เป็นเรื่องก็แจ้งมติครม.นะครับที่ในเรื่องของการจ้างครูนะครับที่แต่ก่อนต้องประเมินทุก5 ปีตอนนี้เราไม่ต้องประเมินละ นะครับครม.เห็นชอบแล้วก็คือสามารถดำเนินการได้ ซึ่งในการ พิจารณาของงบประมาณนะครับเมื่อเป็นมติครม.แล้วก็จะสามารถบรรจุ ในร่างงบประมาณได้ นะครับชัดเจนในการดำเนินการ ครับ